สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้กับวันที่สามสิบ เดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม วันนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิง งัวอยู่กลางทงไห่ทงนาเนาะเนาะครับเนาะ พาแฟนเพจแฟนคลับมาพิจารณาเบิงงัวอยู่กลางทงไห่ทงนาเนี่ยครับ เล็บใหญ่แค่แหล่แค่แหล่อยู่นี่แหละครับผม มีงัวแม่ห่างอยู่สองตัวนะครับเด้อ งัวแม่ห่างแนวใดอีกเนาะบ้านหัวเจ้าเจ้าเพิ่นสิว่า เอฟ ซี ก็ได้ งัวแม่ห่างก็หมายถึงว่า แยกลูกไปนะครับผม ถอดลูกเพิ่นขายเนาะครับเนาะ บ่มีเงินใส่หนี้ธกสแยกลูกเพิ่นไปครับผม นี่แหละครับ ออกเป็นงัวไทยกี้ กลายพันธุ์ขึ้นมาหลายเติบเลยนะครับเนาะแม่นี่ก็ได้ นี่แหละครับ ลึงคอลึงท้องก็มีพอประมาณครับผม ความสูงก็จะอยู่ประมาณเมตรกว่าๆเนาะครับเนาะ เมตรสิบห้ายี่สิบนี่แหละครับความสูงเพิ่นอยู่ฝูงม้าบ่แน่ใจว่าท้องมาให้ยังเนาะครับเนาะ เปิดไว้บ่ได้เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็จะมีอยู่สองตัวให้แฟนเพจแฟนครับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้เงาหางใหญ่ดีป่ะเช้านี่ไหม เพิ่นเลยครับเงาหางเพิ่น ใหญ่ดีเนาะครับเนาะเงาหางเพิ่นก็ได้ นั่นครับเบิ่งเอาเลยครับผม ผู้หางวานผู้หางมาเนาะครับเนาะ จิมิเพิ่นเหี่ยวแห้งดีครับผม โอ้เชื่องดีตัวครับง้อแม่นเห็นไหม ออกสีออกตาลสุกด้วยครับเด้อ ออกสีเม็ดกาแฟเนาะครับเนาะยังไงล่ะ ยังหาเจ้าของอยู่บ่ หาเจ้าของให้ไปน้ำอยู่น้ำเพิ่นอยู่บ่ เลี้ยงง่ายๆเลยครับเด้องัวแนวนี้เนาะครับเนาะเชื่องเป็นเชื่องครับ นี่นะครับ ความสูงเนี่ยอยู่ประมาณเมตรสิบเมตรยี่สิบนาะครับเนาะความสูงเพิ่นก็ได้ที่เปิดแพ็คคูไปในราคาแพ็คคูด้วยครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัว เลี้ยงง่ายๆลูกปีละโตปีละโตนะครับเนาะมีอยู่สองตัวครับผม แม่นี่แหละครับแม่หนึ่ง ที่เปิดไปในราคาแพ็คคูเนาะครับเนาะ ถือเป็นถือครับผม งัวแนวนี้ก็ลูกปีละโตปีละโตแล้วครับผม ก็เปิดในราคาแพ็คคูด้วยครับเด้อ เอาไว้ให้เปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนครับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าพิจารณานะครับผม นี่นะครับแม่หนึ่ง สีออกสไตล์เดียวกันเลยครับผม ความใหญ่ความยาวความสูงแม่นี่สิมีหลายกว่าจักน้อยเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เปิดไว้เท่าไหร่บ่หลายพันอยู่วะเอา เปิดราคาดิครับในเบื้องสองตัวแล้ว ฮั้วเฉ่าเย่าก็สิเปิดราคาให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเลยเนาะครับเนาะ สองตัวนี้ก็เปิดไว้ ห้าหมื่น เจ็ดพันเนาะครับเนาะห้าหมื่นเจ็ดพัน ส่งให้ฟรีครับทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ นั่นนะครับ แม่นี่เพิ่นพร้อมนะครับเนาะแยกลูกคือกันครับแม่นี่ก็ได้ ทั้งสองตัวแยกลูกไปเนาะครับเนาะ ถ้าแยกลูกทั้งบ้านหัวเฉาเจ้าเอิ้นหัวแม่ห้างเนาะครับเด้อ นี่นะครับขันแยกลูกนะนี่ก็ทุกตัวนะครับ ก็จะเอิ้นว่างัวแม่ห้างทุกตัวนะครับเนาะขันแยกลูกไปแล้ว เอาไปเลี้ยงให้พี่นะมีแต่กำไรกับกำไรนะครับเนาะ ขันงัวแม่ห้างเนาะครับเนาะ จอยๆแนวนี้แห่งเด็กกำไรหลายครับผม แต่ว่าขันซื้องัวพี่ๆไปเลี้ยงให้มันจอยนี่ครับ <laughs> รับประกันได้ครับผม ต้องให้ซื้อมาเป็นล้านยังไงก็ขาดทุนแน่นอนนะครับเนาะ ขันเหลือแต่สี่โค้งมูลมาเนี่ยนั่นแหละครับแห้งถึกหลาย ต้องให้พอพันธุ์ที่อัน ซื้อมาราคาห้าสิบล้านร้อยล้านก็สร้างเนาะครับเนาะ ปล่อยให้มันจอยเนี่ยเบิดเท่านั้นครับทั้งขาดทุนขาดหลายพร้อมเนาะครับเนาะ ขาดทุนเก้าสิบเก้าล้านคนละครับ เปิดไว้แพ็คคู่เนี่ยราคาห้าหมื่นเจ็ดพันนาะครับเนาะส่งฟรีครับ กลางทุ่งไห้ทุ่งนางสิเลยครับผม แฟนเพจแฟนครับขึ้นมากอยากได้ก็ด่วนนะครับเด้อ ด่วนและด่วนแอนแอนแอนด่วนนะครับผม ถ้ามักงัวเลี้ยงง่ายๆ ปล่อยไว้ทงไห้ทงนาว่าจะมี หญ้าให้เพิ่นแทะเล็มเนาะครับเนาะบ่ได้ยากน้ำครับแนวนี่ แม่นี่คาดว่าน่าจะท้องครับ ถ้าแม่จ้อยๆเหมือนก็สิบ่ท้องเนาะครับเนาะ เฮ้ย โอ้โห สาวทั้งไหนเนาะบัด โอ้เพิ่น สาวให้ เอฟ ซี เนาะบัด บอกเพิ่น ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉันนะครับ จึงได้จามอยู่ได้ตลอดวันนะครับ จิ้งหรีดขาวท่านครับเพลงหนึ่งก็ได้เป็นผู้ขับร้องนะครับเนาะ หัวเช้ายอก็เอามาร้องน้ำนะครับผม ใครจมถึงฉันจึงจำฮัดเชยฮัดเชยนะครับ เพิ่นร้องไว้ว่า แนวนี้เนาะครับเนาะ เอาละครับผม คลิปนี้ก็ สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับแล้วขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามคลิปหัวเฉาเยาอยู่เนาะครับเนาะนี่กลางทงไห้ทงนาของแท้ครับนี่ บ่ได้ตัวเนาะครับเนาะ เอฟ ซี หลายๆคนก็สิว่าโอ้ยเสืออยู่ดอกหัวเฉาเยาเอ้ยเน้นคักเนาะเพิ่นสิว่า ครับผม ก็เชื่ออยู่ครับว่า เอฟ ซี เชื่อเนาะครับเนาะ นั่นนะครับกลางทงไฮ่ทงนาของแท้ครับ คลิปนี้ก็จบไปสำนี้แหละครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ